อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อป วีระพลนะฮะใน บี ที Channel นะครับช่องของเราครับ บี เอ็ม เอ็ม แปด แปด นิว ดอท คอม นะฮะก็วันนี้ฟุตบอล วันอาทิตย์ฮะลงสนามกันบึมแล้วก็ Nations League จะเป็นพระเอกเพราะมีรอบชิงชนะเลิศรออยู่นะครับชิงที่สามจะเป็นเบลเยียมเจออิตาลี ชิงชนะเลิศจะเป็นสเปนพบกับฝรั่งเศสนะฮะตอนนี้เนี่ย เอ่อชาติจากยุโรปถือว่าใหญ่มากนะครับเวลาชิงกันแต่ละทีนี่โอ้โหมันสะเทือนวงการเหมือนกันนะอย่างยูโรครั้งล่าสุดอิตาลีเจออังกฤษเนี่ยมันก็โอ้โห เอ่อถล่มวงการได้เลยเพราะว่า เป็นคู่ใหญ่ส่วนโคปาอเมริกาก็เป็นอาร์เจนตินาชิงกับบราซิลใช่ไหมครับมันก็เหมือนฟุตบอลโลกย่อมๆนะครับอ่ะเมื่อวานนี้ให้คำทำนายไปสองเกมสวีเดนตามคาดครับชนะ สามศูนย์ แต่ว่า ทางฝั่งของ อีกคู่นึงผมให้เดนมาร์กชนะแค่ลูกเดียวนะแต่สุดท้ายถล่มเหมือนกันนะครับก็ถูกคู่ผิดคู่ไปนะครับมาวันนี้ครับผมไปที่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกันเลยนะครับหลายคนยังคงถามว่าเอ๊ะพี่สรุปเนชั่นส์ลีกมันคืออะไรวะ มันก็คือ จากที่ถ้วยที่เพิ่มเข้ามาของยูฟ่าเนี่ยนะครับ ใช่ไหมครับอ่ะอย่างถ้าเป็นบอลสโมสรใช่ไหมก่อนหน้านี้มันจะมี ยู ซี แอล Champions League Europa League <coughs> ยูฟ่าก็เพิ่มบอลสโมสรเข้ามาก็เป็นไอ้ Conference League ก็สเปอร์ไปเล่นนะอันนั้นสโมสรส่วนทีมชาติเนี่ยเอ่อยูฟ่ามีแค่ถ้วยเดียวก็คือยูโรสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่อะไรเงี้ย อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาเขามองว่าการอุ่นเครื่องมันเป็นอะไรที่จำเจก็ใช้วีคของสัปดาห์ทีมชาติเนี่ยจากเกมอุ่นเครื่องที่มันไร้ความหมายใช่ไหมครับก็มาจัด แบ่งกลุ่มครับแบ่งกลุ่มเช่นแบบ อังกฤษอยู่กลุ่ม A ฝรั่งเศสอยู่กลุ่ม B อะไรเงี้ยเพื่อหา <coughs> คนที่ได้โทฟี่ <coughs> ผมว่าปีแรกมันอาจจะไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์นะแต่ไปมาเนี่ยเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยก็โอ้โหเอากันตายเหมือนกันนะครับ โอ้อิตาลีเนี่ยเบลเยียมล่าสุดได้บอกชิงที่สามไม่มีความหมายอะไรเลยคืออยากเข้าชิงมากครับล่าสุดก็เป็น สเปนชิงกับฝรั่งเศสนะครับผมว่าวันนี้ก็ซัดกันตายไปข้างนึงอ่ะคือสเปนเนี่ยดาวรุ่งทั้งนั้นเลยครับพวกเปดรีนะครับพวกเอ่อทางฝั่งของกาบี้ นะครับบาร์เซโลนาอายุสิบเจ็ดปีนะฮะดาวรุ่งเก่งดานิโอโมนะครับ โอยาซาบาวนะครับของสเปนส่วนฝรั่งเศสนี่โหดาราเต็มทีมครับเอ็มบัปเป้เบนเซม่าป็อกบานะครับกองเต้ กองเต้ไม่อยู่กองเต้เพิ่งจะหายโควิดเพิ่งจะหายเจ็บ ไปอยู่เชลซีอยู่นะครับอุโกโยลิสราเฟลวารานนะวันนี้ผมเชื่อว่าฝรั่งเศสจะชนะได้ครับสเปนอาจจะยังเก่าไม่พอเข้าชิงไม่ได้ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับวันนี้ฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์ครับชนะสเปนผมว่ามี สองศูนย์ เลยนะฮะ คืนนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ฝรั่งเศสเป็นแชมป์ส่วนโคปาฟุตบอลอเมริกาใต้รอบคัดเลือกบอลโลกนะผมไปที่ทางฝั่งของอุรุกวัยเจออาร์เจนตินาเกมเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับคู่ที่เจอกันทีไรนะ เสมอทุกทีผมว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะชนะอีกอาร์เจนตินาเดี๋ยวผมขอดูนี่ โอ้อาร์เจนตินาเจ้าบ้านว่ะ อาร์เจนตินาเจ้าบ้านอ่ะเอางี้ถ้าอาร์เจนตินาเจ้าบ้านอาร์เจนตินาชนะลูกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสองคู่นี้ครับฝรั่งเศสเป็นแชมป์เนชั่นส์ลีกชนะสเปน สองศูนย์ และอาร์เจนตินาเฉือนอุรุกวัย สองหนึ่ง ครับจัดไปสองคู่ส่วนใน TikTok วันนี้เชิญชมไปดูเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดไปซื้อเครื่องแช่เย็นมาราคาสองล้านบาทเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายของตัวเองจะเป็นยังไงไปตามได้ใน TikTok search หาชื่อผมใน Google ก็ได้นะครับ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ขอบคุณครับ